ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้เขาก็มาต่อนกคือเก่าแล้วครับผม นี่ครับ ต้นไม้ที่เขาสิขึ้นไปเขียนปีครับ ฝากกับห้องมาแล้วครับพุ่นแหล่มาแล้วครับ นี่ก็มาต่อนกคือเก่าแล้วครับ วันหยุดครับผมหยุดเสาร์อาทิตย์ ครับพ่อที่ขึ้นต้นไม้ต้นนี้แล้วครับ บรรยากาศ <coughs> ครับ ต่อ ครับเขาได้นกเป็ดนกเป็ดกับแคเขาได้อยู่นี่แหละครับ นกเป็ดตัวขาวๆดำๆนะครับ นี่เขาก็จะมาต่อไม้เก่าเขานี่แหละครับ ตะกี้เขาต่ออยู่พุ่นครับพูน ไม้ที่เขาได้สามสี่ตัวตอนนั้น ไม้ไม้แรกเลยก็อยู่ตรงนั้นครับแต่เขาตัดตัดต้นไม้ออกแล้วครับ เขาก็เลยย้ายมาไม้นี่ครับขึ้นถึงต้นไม้ครับ ไปติดตามน้องกันครับว่าสิมานไหมครับ เดี๋ยวลำโพงก็ติดตั้งไว้ มันแถวนี้แหละครับ ติดตามน้องกันครับ ตอนนี้เขาก็ได้ตั้งลำโพงกับหุ่นนกไว้แล้วนะครับ นั่นครับผมลำโพงเขาครับนั่นหุ่นนกตูมนะครับ เขาสิต่อนกตูมก่อนครับช่วงนี้ช่วงบ่ายอยู่ ครับผม นกเป็ดจะมาประมาณ ห้าโมงหกโมงนะครับช่วงนี้เขาก็ต่อนกนกตูมไปก่อนครับ นั่นครับหุ่นนกตูมกับลำโพงครับนั่นภูมิภูมิลำโพงนะครับ อยู่หันครับ เขาก็ได้เขียนเขียนเปเสร็จแล้วครับ <coughs> ครับ มากับปืนเก็บปืนเอาเนี่ยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาลำโพงไปตั้งไว้ทางนั้นครับน้ำมันหลายครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับผมเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นเปิดล่อนกตูมก่อนครับผม มาลุ้นไปน้ำกันครับว่าสิมันบ่ครับ อาทิตย์ได้มีตัวเขามาสิใต้พี่น้องเบิ้งเลยครับ ติดตามกันครับ ครับนกเป็ดก็ได้บินมาลงนะครับ บินมาลงตรงโน้นครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งครับ ระยะประมาณสามสิบกว่าเมตรสี่สิบเมตรครับ ไกลแห้งครับ ครับเห็นไหมครับ นี่ครับสามตัวนะครับตรงนั้น สามตัวครับตรงนั้นครับ อู้นครับไกลครับไกลเนี่ยครับผมประมาณสี่สิบเมตรครับ เดี๋ยวรอครับว่ามันสิเข้ามาลำโพงบ่ครับ อยู่ไกลครับไกลแหน่ครับ ลงสามตัวนะครับผม ที่ตัดสินใจยิงก็ย้านบ่ถืกครับ มันไกลแรงครับ ครับ สามตัวครับ เดี๋ยวรอมันเข้ามาครับผม ครับบ่หมานหรอกครับไม้นี่ ง่ายผม นั่งถ่ายบักโดนครับ นกมาอยู่ครับแต่บ่ลงครับ คนตัดหญ้าหลายโพดครับ ย้ายไม้ครับผม บ่หมานแล้วไม้นี่ ไปไม้อื่น